ภพมองภาพกรุงเทพยามค่ำคืนจากเพนท์เฮาส์หรูของตัวเอง ตึกระฟ้าที่ทอดตัวอยู่เบื้องล่าง ดูคล้ายกับบันไดที่ทอดยาวไปสู่ความสำเร็จ เขาเชื่อว่าการเป็นผู้ชนะในโลกธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีศีลธรรม การโกงและเอาเปรียบคนอื่น คือหนทางสู่ความสำเร็จสูงสุด และเขากำลังจะก้าวไปถึงจุดนั้น ภพมองภาพกรุงเทพอย่างค่ำคืนจากเพนท์เฮาส์หรูของตัวเอง ตึกระฟ้าที่ทอดตัวอยู่เบื้องล่าง ดูคล้ายกับบันไดที่ทอดยาวไปสู่ความสำเร็จ เขาเชื่อว่าการเป็นผู้ชนะในโลกธุรกิจไม่จำเป็นต้องมีศีลธรรม การโกงและเอาเปรียบคนอื่น คือหนทางสู่ความสำเร็จสูงสุด และเขากำลังจะก้าวไปถึงจุดนั้น คนพวกนั้นน่ะ โง่เองที่ยึดติดกับศีลธรรมจนไม่ยอมก้าวไปข้างหน้า สมาร์ทโฟนในมือของเขาสั่น มีข้อความจากนัดเพื่อนสนิทและหุ้นส่วนของเขาเด้งขึ้นมา ภพ แกแน่ใจนะ ว่าเราควรทำแบบนี้กับลูกค้าเก่าของเรา มันดูไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เลยว่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่เราทำคือการสร้างโอกาสให้ตัวเอง ภพปิดหน้าจอ เขาเดินไปยืนที่หน้าต่างบานใหญ่ ภาพสะท้อนของตัวเขาในกระจกนั้นดูเต็มไปด้วยความมั่นใจและความทะเยอทะยาน ธุรกิจสตาร์ทอัพที่เขาก่อตั้งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เขาใช้ทุกวิถีทางเพื่อผลักดันตัวเองให้ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด โดยไม่สนใจว่าใครจะต้องล้มลงข้างหลัง อีกไม่นาน ทุกคนจะต้องยอมรับในตัวฉัน เขาเชื่อว่าหนทางที่เขาเลือกเดิน คือหนทางที่ถูกต้อง และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็จะไม่มีวันหันกลับ
2 เดือนผ่านไป ธุรกิจของภพเติบโตอย่างก้าวกระโดด บริษัทคู่แข่งต้องปิดตัวลงเพราะกลยุทธ์ที่สกปรกของเขา ภพฉลองชัยชนะด้วยการสั่งซื้ออาคารเก่าแก่มูลค่ามหาศาล เพื่อใช้เป็นออฟฟิศใหม่ ซึ่งเขาได้มันมาในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ เห็นไหมล่ะนัด วิธีของฉันมันได้ผล แต่มันคุ้มแล้วเหรอภพที่เราต้องแลกมากับการทำร้ายคนอื่นแบบนี้ ไม่มีทางลัดสำหรับคนที่ไม่ยอมเดิน ความสำเร็จมันไม่ได้มาหาคนขี้ขลาด ภพเดินเข้าไปในอาคารเก่าแก่แห่งนั้น มันเงียบสงัดและเย็นเยือก ถึงแม้จะถูกตกแต่งใหม่จนดูทันสมัย แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่อึดอัดชอบกล เขาเดินไปที่ห้องทำงานของตัวเองและเปิดประตูเข้าไป คุณภพคะ มีเอกสารใหม่ต้องเซ็นค่ะ ภพมองหน้าอ่อน เลขาของเขาที่ดูอ่อนเพลีย เขารู้ดีว่าเธอทำงานหนักแค่ไหน และเงินเดือนของเธอน้อยกว่าคนอื่น แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเอาเปรียบเธอต่อไป เธอทำงานของเธอไป ทันใดนั้นภพรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองเขาอยู่จากเงามืด แต่เมื่อเขาหันไปกลับไม่พบอะไร เขาเดินกลับไปที่โต๊ะทำงาน และเริ่มเซ็นเอกสาร ทิ้งความรู้สึกประหลาดนั้นไว้เบื้องหลัง
ภพเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดูคล้ายจะเรียกชื่อของเขา ในขณะที่ทำงานคนเดียวตอนดึก ภพเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดูคล้ายจะเรียกชื่อของเขา ในขณะที่ทำงานคนเดียวตอนดึก ภพ ใครน่ะ ไม่มีใครตอบ แต่เสียงกระซิบนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา มันไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันดังมาจากข้างในจิตใจของเขาเอง ภพพยายามไม่สนใจ และคิดว่าตัวเองคงจะเหนื่อยเกินไป แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลาทำให้เขาเริ่มหวาดระแวง แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอนัทออฟฟิศนี้มันแปลกๆนะ แปลกตรงไหนวะ มันก็ดูเป็นออฟฟิศธรรมดาธรรมดาทั่วไปนี่นา นัทไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆ ทำให้ภพยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น เขากลับไปที่ห้องทำงานของตัวเอง และจ้องมองไปยังกระจกเงา ภาพสะท้อนของเขาในกระจกเงา ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวไปจากเดิมเล็กน้อย ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ภพยกมือขึ้นกุมศีรษะ เขารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง และความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ
สัปดาห์ต่อมา ความหวาดระแวงของภพทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบที่เขาได้ยินเริ่มชัดเจน และมีเนื้อหามากขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงเรียกชื่อ แต่เป็นประโยคที่เขาเคยพูดดูถูก หรือทำร้ายจิตใจคนอื่นในอดีต แกมันก็แค่หมาตัวหนึ่ง ที่ไม่มีวันได้เงยหน้าขึ้นมา ไม่จริง นี่มันเสียงของฉัน ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น ภพรีบลุกขึ้นยืน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง มันเป็นประโยคที่เขาเคยใช้พูดกับออน เลขาของเขา ถ้าทำแค่นี้ไม่ได้ ก็ไสหัวออกไป
ออกไปนะ หยุด ฉันบอกให้หยุด ออนได้ยินเสียงกรีดร้องของภพจึงรีบวิ่งเข้ามาดู แต่เมื่อเธอเข้ามาในห้องก็พบแต่ความว่างเปล่า ภพนั่งลงกับพื้นด้วยอาการสั่นเทาและหวาดระแวง เขาไม่สามารถบอกใครได้ว่ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นหรือได้ยิน ไม่มีอะไรหรอก แค่ปวดหัวนิดหน่อย ภพรู้ดีว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหนื่อยล้าทางกาย แต่มันคือการถูกตามหลอกหลอนจากเงาในอดีตที่เขาเคยทำร้ายเอาไว้
อาการหลอนของภพแย่ลงเรื่อยๆ เขามักจะเห็นภาพหลอนของคนใกล้ตัว โดยเฉพาะออน เลขาของเขาที่อยู่ในสภาพอิดโรยและน่ากลัว ผิวของเธอซีดเผือดราวกับคนตาย ดวงตาที่เคยเป็นประกายกลับกลวงโบ และรอยยิ้มของเธอก็เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะที่แหบแห้งชวนขนลุก ฉันเหนื่อยเหลือเกินค่ะ คุณไม่เคยเห็นความเหนื่อยของฉันเลยใช่ไหมคะ ภพรีบเบือนหน้าหนี แต่ภาพนั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่ว่าจะหันไปทางไหน นอกจากนี้เขายังเริ่มเห็นเงาของอดีตลูกน้องที่เขาเคยไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม เงามืดนั้นจะปรากฏขึ้นที่มุมห้องหรือหลังประตู และค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆ ทำไมต้องทำกับเราแบบนี้ ภพรู้สึกเหมือนกำลังถูกต้อนจนมุม เขาพยายามห้ามตัวเองไม่ให้หวาดกลัว แต่จิตใต้สำนึกของเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ภาพหลอนของออนและเงาของอดีตลูกน้อง เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนการกระทำอันเลวร้ายของเขาในอดีต ภพพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันไม่ได้ตั้งใจ คำพูดนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงการปลอบใจตัวเองเท่านั้น เพราะเขารู้ดีว่า ความสำเร็จที่เขามีในวันนี้แลกมาด้วยความทุกข์ทรมานของคนอื่น
ความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจภพทำให้เขากลายเป็นคนหวาดระแวงและไม่เชื่อใจใคร แม้กระทั่งนัดเพื่อนสนิทและหุ้นส่วนของเขาเอง ภพเริ่มมองเห็นว่า นัดกำลังวางแผนบางอย่างเพื่อยึดอำนาจในบริษัท ทุกการกระทำและคำพูดของนัดดูน่าสงสัยไปหมดสำหรับเขา ภพพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงต่ำๆอย่างมีพิรุธว่า
แกคิดจะทำอะไรกันแน่ ฉันดูแกอยู่นะ ในระหว่างการประชุม ภพสั่งให้นัดนำเสนอแผนงานทั้งหมด แต่เขาก็หาเหตุผลที่จะปฏิเสธ และติเตียนทุกอย่างที่นัดเสนอมา ภพพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า แผนของแกมันไม่รัดกุมพอนัด มันดูเหมือนมีช่องโหว่เยอะไปหมด นัดพูดด้วยน้ำเสียงที่สับสนและผิดหวัง แต่เราวางแผนกันมาด้วยกันนะภพ ทำไมแกถึงไม่เชื่อใจฉัน ภพพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความก้าวร้าวว่า ฉันจะเชื่อใจแกได้ยังไง ในเมื่อฉันรู้ดีว่าความสำเร็จที่ได้มา มันต้องแลกด้วยการหักหลังคนอื่น นัดไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้ภพเปลี่ยนไป แต่เขาเริ่มถอยห่างออกมา เพราะรับรู้ได้ถึงความร้าวฉานที่กำลังก่อตัว ภพกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเองและล็อกประตู ความโดดเดี่ยวที่เขาเผชิญอยู่ทำให้เขายิ่งรู้สึกหวาดกลัวและสับสน เขาเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น เป็นผลมาจากคำสาปของตึกเก่าแก่แห่งนี้ และไม่ได้ตระหนักเลยว่า สิ่งเหล่านั้นมาจากจิตใจที่เต็มไปด้วยความโลภและความผิดที่เขาเคยทำเอาไว้
ความหวาดระแวงของภพส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเขาอย่างรวดเร็ว ลูกค้าเก่าที่เคยเชื่อมั่นในตัวเขา เริ่มทยอยยกเลิกสัญญา และไปทำธุรกิจกับคู่แข่งรายอื่นอย่างพร้อมเพรียงกัน ภพกราดเกรี้ยวขึ้นมาด้วยน้ำเสียง อะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกับลูกค้าพวกนั้น อ่อนรีบนำเอกสารการยกเลิกสัญญาเข้ามาให้เขาดู แต่ใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดไม่ต่างจากที่เขาเคยเห็นในภาพหลอน อ่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พวกเขายกเลิกสัญญาและแจ้งว่าไม่สามารถติดต่อคู่ค้าใหม่ของเราได้เลยค่ะ ภพรีบคว้าโทรศัพท์ และพยายามติดต่อคู่ค้า แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เขาตระหนักได้ว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากวิธีการทำธุรกิจที่สกปรกของเขาเอง เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกหักหลังโดยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ภพพูดกับตัวเองด้วยความสิ้นหวัง ไม่จริง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ เงาที่ตามหลอกหลอนเขาในออฟฟิศเริ่มเคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้น มันล้อมรอบตัวเขาและส่งเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยพยาบาท ภพทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว เขาได้ยินเสียงของอดีตลูกค้าและคู่ค้าที่เขาเคยทำร้ายดังขึ้นมาพร้อมกัน เสียงกระซิบรวมกันหลายเสียง นี่คือผลกรรมที่แกต้องชดใช้ ภพยกมือขึ้นปิดหูและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เขารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกกลืนกินโดยความมืดมิดที่สร้างขึ้นจากความโลภของเขาเอง
ภพไม่สามารถทนอยู่ในออฟฟิศแห่งนั้นได้อีกต่อไป เขารีบเก็บของและหนีกลับมาที่บ้าน แต่บ้านของเขาก็ไม่ได้เป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัยอย่างที่คิด เงาและเสียงกระซิบยังคงตามหลอกหลอนเขาอย่างไม่ลดละ ทุกซอกมุมของบ้านดูเหมือนจะมีใครบางคนยืนอยู่ ภพพยายามปลอบใจตัวเองว่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเครียด
ฉันต้องบ้าไปแล้ว นี่มันไม่จริง มันต้องไม่จริง
เขาเปิดทีวีเพื่อกลบเสียงกระซิบในหัว แต่เสียงที่ออกมาจากทีวีก็กลับกลายเป็นเสียงของคู่แข่งที่เขาเคยทำร้าย
นายไม่สามารถหนีความผิดของนายได้หรอกภพ
ภพปิดทีวีอย่างแรงและรีบวิ่งไปที่ห้องนอน เขาปิดไฟและคลุมโปงเพื่อซ่อนตัวจากความกลัวที่กำลังตามติด แต่ในความมืดมิดนั้น เขากลับเห็นภาพของตัวเองกำลังโกงและเอาเปรียบคนอื่นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม พอแล้ว หยุด ภพทรุดตัวลงร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในห้องขังที่สร้างขึ้นจากกรรมของตัวเอง และไม่ว่าเขาจะหนีไปที่ไหน ความมืดมิดในใจก็ยังคงตามติดเขาไปทุกที่
หลังจากคืนที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต ภพตื่นขึ้นมาด้วยร่างกายที่อ่อนแรง และจิตใจที่ว่างเปล่า เขาตัดสินใจที่จะไม่หนีอีกต่อไป เขาได้ตระหนักแล้วว่าความหลอกหลอนทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของภูตผีปีศาจ แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำของเขาเอง มันคือเงาของความโลภและความเห็นแก่ตัวที่เขาเคยปล่อยให้เติบโตในใจ ฉันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองทั้งหมด ภพเดินกลับไปที่ออฟฟิศเก่าของเขาอย่างช้าๆ บรรยากาศในตึกยังคงเย็นเยือกและน่ากลัว แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เขามองไปที่กระจกเงาและเห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่เคยเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและไร้ศีลธรรม แต่คราวนี้เขาไม่ได้รู้สึกอยากจะหนีจากภาพนั้นอีกแล้ว ฉันยอมแล้ว ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันได้ทำไป เสียงกระซิบและเงาที่ตามหลอกหลอนเขาเริ่มเลือนลางหายไปทีละน้อย เมื่อเขาเริ่มยอมรับความผิดของตัวเอง ความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมจิตใจของเขา ก็ถูกแทนที่ด้วยความสงบที่น่าประหลาดใจ ภพรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรม แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน
แม้ภพจะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เขาก็ยังคงถูกทรมานด้วยภาพหลอนที่สะท้อนความชั่วร้ายของเขาเอง เขาเริ่มเห็นภาพของตัวเองในอดีตกำลังทำเรื่องเลวร้ายต่างๆ เช่น การหัวเราะอย่างสะใจเมื่อเห็นธุรกิจคู่แข่งล้มละลาย หรือการพูดดูถูกเหยียดหยามอ่อน เลขาของเขาอย่างโหดร้าย ภพพูดกับภาพหลอนของตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวด ฉันทำแบบนั้นไปได้ยังไงกัน ภาพเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเหมือนกับภาพยนตร์สยองขวัญที่ไม่มีวันจบ ภพทวนสุดตัวลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด เขาตระหนักว่าเขาไม่สามารถหนีจากความมืดมิดในใจของตัวเองได้ เพราะความมืดนั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเขาเอง ภพพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย นี่คือฉัน นี่คือความจริงของฉัน ภพรู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในห้องที่ไร้ซึ่งทางออก แต่ในความสิ้นหวังนั่นเอง เขาก็ได้ยินเสียงของนัทเพื่อนสนิทของเขาดังขึ้นในหัว เรายังสามารถแก้ไขได้นะภพ อย่าทิ้งตัวตนที่ดีของแกไป คำพูดของนัทเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืดมิดของจิตใจ ภพรู้ดีว่าเขายังมีโอกาสที่จะแก้ไขทุกอย่างที่เคยทำผิดไป และเขาต้องเริ่มจากการเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเองให้ได้ก่อน
หลังจากตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ภพก็เริ่มภารกิจการแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาด เขาเริ่มต้นด้วยการไปหาอดีตลูกน้องที่เคยถูกเขาไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม ภพเดินทางไปถึงหน้าบ้านของเขาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกังวล พี่ ผมมาขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับพี่ไว้ อดีตลูกน้องมองหน้าภพด้วยความประหลาดใจและไม่เชื่อถือในตอนแรก แต่เมื่อเห็นความสำนึกผิดที่แท้จริงในดวงตาของเขา เขาก็ยอมรับคำขอโทษนั้นในที่สุด ภพยังคงเดินทางไปหาอดีตคู่ค้าที่เคยถูกเขาโกงและทำร้าย เพื่อขอโทษและชดใช้สิ่งที่เขาได้ทำไป ผมขอโทษที่เคยทำร้ายคุณ ผมจะรับผิดชอบและชดใช้ให้คุณทั้งหมด ภพไม่ได้เพียงแค่กล่าวคำขอโทษ แต่เขายังนำเงินส่วนตัวมาคืนให้กับทุกคนที่เขาเคยเอาเปรียบ แม้จะรู้ดีว่ามันไม่สามารถชดเชยความเจ็บปวดที่พวกเขาเคยได้รับได้ทั้งหมด แต่เขาก็หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการให้อภัยจากใจจริง
ภพรู้สึกถึงความโล่งใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อเขายอมรับความผิดและชดใช้มัน ความหนักอึ้งในจิตใจก็เริ่มคลายลงทีละน้อย นี่สินะ ความสุขที่แท้จริง ความมืดที่เคยปกคลุมในจิตใจของภพค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงความสงบที่เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจของเขา
ภพกลับมาหานัดที่บ้านของเขา เขาเดินเข้าไปด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจอย่างสุดซึ้ง ภพทรุดตัวลง และขอโทษนัดสำหรับทุกอย่างที่เขาเคยทำผิดไป ฉันขอโทษนัด ฉันเข้าใจผิดและไม่ไว้ใจแกเอง ฉันมันเลว นัดมองเพื่อนของเขาด้วยความรู้สึกสงสาร เขาเข้าใจในสิ่งที่ภพเผชิญมาทั้งหมด เขาจึงก้มลงไปช่วยพยุงภพขึ้นมา และกอดเขาอย่างให้กำลังใจ แกไม่ได้เลวภพ แกแค่หลงทางไปหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้แกกลับมาแล้วก็ดีแล้ว ภพร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจ นัดให้อภัยเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข ทั้งสองได้กลับมาพูดคุยกันอย่างเปิดใจและเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เคยร้าวฉานกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง ขอบคุณนะนัด ภพรู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ความรู้สึกผิดที่เคยก่อกุมในจิตใจของเขา ได้ถูกแทนที่ด้วยความโล่งใจ และความสุขที่ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันกับนัดอีกครั้ง ภพรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรม แต่เขาก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและสำนึกในความผิด
หลังจากที่ได้ชดใช้กรรมกับผู้คนในอดีตและคืนดีกับนัดแล้ว ภพก็หันมาปฏิบัติธรรม เขาเริ่มนั่งสมาธิและศึกษาหลักธรรมในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ทุกวันเขาจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการทำสมาธิเพื่อสงบจิตใจและทบทวนสิ่งที่ได้ทำลงไป ภพพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่สงบและเยือกเย็น ทุกการกระทำล้วนมีผล มันไม่มีทางหนีผลได้ ภพตระหนักถึงความสำคัญของศีลธรรมและความเมตตามากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มมองเห็นว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะคนอื่น แต่มาจากการเอาชนะใจตัวเอง เขาได้นำหลักธรรมที่เรียนรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น นัดพูดกับภพด้วยน้ำเสียงที่ประหลาดใจ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าแกจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ภพพูดด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน ฉันก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน นัด แต่ความสงบที่ได้จากธรรมะ มันดีกว่าความสุขจอมปลอมที่ฉันเคยมี ภพได้นำบทเรียนที่เคยได้รับจากความมืดมิดในอดีต มาเป็นแสงสว่างนำทางในชีวิต เขาไม่ได้มองความผิดพลาดในอดีตเป็นความล้มเหลวอีกต่อไป แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้เขาได้พบกับความสุขที่แท้จริง
ภพได้นำหลักธรรมะที่เรียนรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างจริงจัง เขาเริ่มต้นธุรกิจใหม่กับนัทอีกครั้ง แต่คราวนี้เน้นไปที่ความโปร่งใสและความยุติธรรม ภพไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะใครอีกต่อไป แต่เขาต้องการสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นธรรมกับทุกคน ภพกับนัทด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่นแต่เต็มไปด้วยความเมตตา ครั้งนี้เราจะสร้างมันด้วยความซื่อตรงนัท ภพปฏิบัติต่อพนักงานด้วยความเข้าใจและเมตตา ให้ค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผล และดูแลพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนในบริษัทต่างก็รักและเชื่อมั่นในตัวเขา ภพกลายเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะความเก่งกาจในการโกง แต่เป็นเพราะคุณธรรมที่เขามีในใจ ความสำเร็จที่แท้จริง คือการที่เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ารายได้ของบริษัทจะไม่ได้สูงเหมือนตอนที่เขาใช้วิธีสกปรก แต่ภพกลับรู้สึกมีความสุขมากกว่าเดิมหลายเท่า ความสุขที่เกิดจากการได้ทำความดี และการได้เป็นคนที่ดีขึ้น
เรื่องราวของภพปิดท้ายด้วยภาพของเขาที่กำลังนั่งสมาธิอย่างสงบ ในห้องทำงานที่ไม่ได้มีบรรยากาศน่ากลัวอีกต่อไป ภายในใจของเขามีแต่ความสงบสุขที่แท้จริง เขาไม่ได้หวาดกลัวเงาหรือเสียงกระซิบอีกแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้ที่จะไม่หนีจากกรรมที่เคยสร้างขึ้น ภพพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขว่า ชีวิตที่สงบสุข คือชีวิตที่ไม่ต้องหนีจากความผิดของตัวเอง ภพเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความมั่งคั่งหรือการเอาชนะคนอื่น แต่มันมาจากการทำความดีและให้อภัยในสิ่งที่เคยผิดพลาด เขาได้นำหลักธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตและธุรกิจ และกลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยเมตตาและคุณธรรม ภพได้สร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคง บนรากฐานของความซื่อตรงและความดีงาม และนั่นคือบทสรุปสุดท้ายของการเดินทางที่แสนยาวนานของเขา ภพพูดกับนัทด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและจริงใจว่า ความสุขที่แท้จริงคือ การที่เราได้เป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน ภพพบความสงบสุขที่แท้จริงแล้ว เขาได้เรียนรู้ว่า กรรมไม่สามารถหนีพ้นได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะชดใช้ และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ และการทำความดีคือสิ่งเดียวที่จะนำความสุขที่แท้จริงมาให้ได้ตลอดไป